ขึ้นจื้อว่าลาบ ซ่า ลู่ กิ๋นเมื่อใดมันตึงบ่ก้ายแต๊ๆ ไปซื้อกิ๋นตี้ร้านมันตึงบ่เปิงใจ๋เหมือนตี้เฮาเยียะ ก๋านกิ๋นลู่มันจะต้องมีเครื่องในนักๆ จาอี้มันถึงจะลำ ลู่ก็จะเป๋นอาหารของคนภาคเหนือ ใผตี้ใจ๋บ่เถิงก็บ่กล้ากิ๋นเลยเมนูนี้ ก๋านทำแต่ละบ้านแต่ละตี้มันก็จะแตกต่างกั๋นไป เมนูนี้ก็จะเป๋นสายกับแกล้มมากกว่ากับข้าว ใส่ขาวไปแหสักโบกสองโบก แล้วก็หีบตวยก้น มันตึงอย่างคือ ก๋านทำนี่ก็ใจ๊เวลาเมินขนาดนะครับ กว่าจะเสร็จ พอเตรียมผักเตรียมหมี่เสร็จ เฮาก็จะมาปรุงรส น้ำสีแดงๆ นี่เฮาก็เอาไปกั๋นกับใบจะไคร้มาเรียบร้อย แล้วก็ใส่ไข่ขาวลงไปแหสักแก่น แล้วก็ใส่นมจืดลงไปสักเกิ่งก่อง แล้วก็ปรุงรสด้วยผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย แล้วก็ใส่พริกลาบต๋ามใจ๋ชอบ ใผมักเผ็ดก็ใส่นักๆ ใผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำหอมดอง คนเข้ากั๋นแล้วก็ใส่ผัก แล้วก็ใส่เครื่องในทอด แล้วก็หมี่ตี้เฮาทอดไว้ ผักตี้เฮาใส่ก็จะมีผักไผ่ หอมด่วน ต้นหอม ผักป้อม แล้วก็ผักจี ส่วนเครื่องในทอดก็จะมีไส้อ่อน ตับ กระเพาะ ส่วนหมี่ตี้เฮาทอดก็จะมีหอมขาว จะไคร้ หอมแดง แล้วตั๋วเด็ดของเฮาก็คือบะแก้ว หรือว่าเสี้ยงจี้ ซอยบางๆ แล้วก็เอาไปแจ้เย็นไว้ แล้วก็เอามาใส่ มันตึงอย่างคือ ส่วนตี้ใส่ลงไปต๋อนนี้ก็คือกระเพาะต้ม มันก็จะมีตึงทอด มีตึงต้ม ใส่ปนกั๋นไป คนหื้อมันเข้ากั๋น พอเข้ากั๋นแล้วก็ใส่ใบบักขูดทอด ใผตี้บ่มีใบบักขูดก็ใจ๊ใบมะนาวแตนก็ได้ ถ้าเฮาบ่ได้ใส่มันก็บ่ใค่เปิง ใส่ลงไปแล้วก็คนหื้อมันเข้ากั๋นแถมกำ ใผตี้จะเยียะหรือว่าจะกิ๋นลู่จะต้องมีแหล่งตี้มาของหมู ถ้าไปเอาหมูไปเลื่อยไปเถ้ยมาเยียะ ระวังหูจะดับ คนเข้ากั๋นแล้วก็ตักใส่ถ้วย แล้วก็เอาหมี่ขาวตี้เฮาทอดไว้มาใส่ ต๋ามด้วยใบบักขูดทอด ใส่ลงไปแล้วก็คนหื้อมันเข้ากั๋น ลำบ่ลำนี่ไปผ่อหน้าไอ้สุดหล่อกั๋นนะครับ ว่าเป๋นจั่งใดพ่อง ยกนิ้วอย่างอี้นี่บ่ต้องถามนะครับ มันตึงอย่างคือ เวลาตี้เฮากิ๋นลู่มันจะต้องมีมันแพกิ๋นกับตวย มันก็จะเป๋นอะหยังตี้เปิง แล้วก็เข้ากั๋นสุดๆ มาครับ มากิ๋นลู่ตวยกั๋น ใส่ขาวไปแหสักโบกสองโบก แล้วก็หีบตวยก้น มันตึงเหมาะกั๋นแล้ว